โอ้ยวันนี้ลาบปากอีกแล้ว แม่ครัวเพชรว่างมาทำอาหารให้เราแล้วนะคะ
นี่หยังอ่ะ
เราไม่ได้กินของอร่อยมานานมากแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยน่ากินอ่ะอะไรอ่ะ
ผัดไก่บ้านผัดไก่
ผัดไก่บ้านตายหาไก่ตะแหวงป่ะเนี่ย ฮะ
<laughs> ใส่เข้าไป
ไก่ตะแหวงป่ะเนี่ย
แต่มันหายไปตัวหนึ่งอ่ะ
เออ
คืออย่างนี้นะคะ
เอาสูตร
ตั้งแต่ประมาณเดือนหนึ่งมานี้เนี่ยแม่ครัวเพชรเนี่ยไม่ได้มีเวลาว่างมาทำกับข้าวให้เราแล้วเราก็กิน
ทำงานหนัก
ของคนเนี้ย
ดูแม่ครัวผอมแล้วฮะ
ผอมเห็นชัดมากเลยนะ
แม่ครัวผอมแล้ว ไม่มีเวลาพัก
ค่ะทำไมคะ
ฮะ
ทำไมคะ
อ๋อดูแลกระบวนการผลิตแทนแม่ทองนาคเขา ครับแจ่วแม่ทองนาคครับนี่คนนี้ต้องดูแลการผลิต
นะเพราะฉะนั้นแม่ครัว
ครับ
วันนี้ว่างมาเป็นลาบปากของกำภูรัชนีนะคะผัดใส่มะเขือ เหรอ
ให้ตะเลนไปเก็บมะเขืออยู่
เอาไหม
เสร็จแล้ว
เอามะเขือนะเดี๋ยวไปดูมะเขือก่อนนะ นู่นค่ะ คุณสำรินผบ.สั่งมาให้ทำอะไรคะ เก็บมะเขือโอ้มีแก่ด้วยนะ ไว้ปานวอกว่าแต่เมียสั่ง ผู้อื่นสั่งกับว่าไว้ซ้ำเมียก็ยังว่า พอไก่เริ่มสุก ทำไมกะปิใส่ทีหลังวะ
หาไม่เจอ
อ๋อเพิ่งหาเจอ เอ๊ยยังไง
เพิ่งหาเจอ
อันนี้ผัดใส่กะปิผัดไปเหอะทำกินนะ ยังไงมันก็ไปรวมอยู่ในท้อง แต่มันน่ากินจริงนะไก่บ้านเนี่ยเนาะเนื้อเขาตึงๆนะ แล้วเราก็ เผามะเขือค่ะ เอ้าถนัดซ้ายหรือ
ซ้าย
โอ้ ขวาตายซ้ายสลบตัวนี้ แป๊บเดียวมะเขือสุกจะได้กินแล้ว
อร่อยเผ็ดจังเลย
เผ็ดเหรอเอาตายละคุณยายทองนาคจะกินได้ไหมล่ะเนี่ย แม่ครัวเพชรมือหนักนะคะใส่เครื่องแน่นๆอ้าวแม่นยังระบาดนี่
โอ้ตักข้าวรอแล้ว
โอ้
ทนไม่ไหวแล้วหิวข้าว
นี่ทำงานทำการเยอะเลยเหรอ
เอ้า ไม่ใช่มานั่งหายใจทิ้งเปล่าๆนะ
มาสวนน่ะนะ
ฮะ เออบ่แม่นเจ้านะมานั่งหายใจถิ่มเลยรัศนี
<laughs>
มาเฮ็ดงาน
ตี
เออไม่ก็หิวข้าวหิวหยังเป็นตัวเนาะคนเฮา
พ่อบาลานี่
ไป เอ้ยเอาขั้นบ่เบิดกันเดี๋ยวค่อยเติมใหม่
โอ้ยคันบ่พ่อ
เอ้ยขั้นบ่พอค่อยเติมใหม่ไป
อ่ะ
เออ
น่ากินเนาะพี่เพชรก็ทำกับข้าวแบบ
ป๊าด
น่ากินมากอ่ะดูมะเขือบ้านเราสิ
เป็นตะกินแท้ๆเดี๋ยวขอซิมก่อน
มะเขือแบบ
ว้านี่ของทุกอย่างจากสวนเฮาเนาะ ไก่นี่ก็ไก่ตะแหวงโอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่
ครับ
ไก่ตะแหวงเลี้ยงไว้เอาปุ๋ย
หิวข้าวหิวข้าว นี่หิวข้าว โอ้ยแซ่บครับอะไรชนี่เลย อะไรชนี่
เป็นยังไงนอกกำพูเอ้ย
แซ่บครับ โอ้ย เขาถึงเนื้อถึง พริกถึงขิงจริง
เขาผัดนานน่ะเขาผัดให้เข้าเนื้อกับไอเนื้อไก่อ่ะเข้าเนื้อเข้าอะไรอ่ะ
นี่เขาทำอร่อยแล้วแต่ว่า ความจริงถ้าเรามี พริกนี่เดี๋ยวแนะนำก่อน อันนี้เมนูใหม่ครับเมนูใหม่เมนูใหม่ น้ำพริกกากหมูสมุนไพรแม่ทองนาค เห็นไหมน้ำพริกกากหมูสมุนไพรแม่ทองนาคนะฮะ เพิ่งจะออกมาใหม่ๆเราก็จัดการ สีกโลดสีกโลด
ชีก
ฉีกแล้วก็ มันที่เป็นยากอย่างครับพี่น้องครับ นี่ เทโลดครับพี่น้องป๊าด พูดนะพูดนะพูดนะอุ้ย มา นี่ เดี๋ยว ลอง โอ้ยดูพริก บ่ตัดมันดอก หมักเผ็ด
ทั้งเม็ดเลยเหรอ
ทั้งเม็ดนี่แหละ พูด เสริมรสเลย
รสชาติออกยังไงบ้างอะคะน้ำพริกกากหมูสมุนไพร
น้ำพริกกากหมูก็ ออกกลมกล่อมนะ จะไม่หวาน
เค็ม อ๋อไม่หวานแหลมใช่ไหม
จะไม่หวานแหลมแล้วก็
อืม
กลมกล่อม ออกกลมกล่อมนะฮะท่านผู้ชมครับแต่มันมี
อืม
ความหอมของสมุนไพร แล้วมีความเผ็ดจี๊ดจ๊าดของพริกที่สำหรับคนชอบเผ็ดก็คือพริก
อืม
ทอดที่เราใส่เข้าไป
แต่ตัวเนื้อน้ำพริกไม่ได้เผ็ดมากใช่ไหมคะ
ไม่ครับ ถ้าอยากเผ็ดก็คือเนี่ยครับ พริกทอดที่เราใส่เข้าไปเนี่ย
ก็มีหลายท่านบอกว่าคุณหมอห้ามไม่ให้กินไก่สัตว์ปีกอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เนี่ยเป็นทางเลือกเลยนะคะ
เพราะว่าบางคนก็ชอบกินหมู
อื
บางคนก็ไม่กินไก่บางคนก็ไม่กินหมูก็เลือกเอา
ส่วนคุณกำภูนะคะ
บางคนก็ผมกินทั้งสองอย่างครับ
<laughs> นี่ไก่อันนี้หมูเอาโรยอีกสิโรยอีกโรยอีกแหม ถ้ามันแสบก็กินไปหลายๆอ๋อจะเหลือไปให้เหรอ
เจ้าบอกกินบอก เดี๋ยวเบิดเด้อ เดี๋ยวเบิดเด้อ
อุ้ยมีน้ำใจเนาะเหลือไว้เหลือไว้งั้นพอ
น่ะ
เดี๋ยวไปตักข้าวก่อนนะ
ไปเข้ามา
ได้ยินเสียงป้องแป้งป้องแป้งทำอะไรอีกอะพี่เพชร มีส้มตำอีกคุณกำภู มีส้มตำโอ้ยโอ้ยบะหมี่ทองสีใสระบาดนี่แม่คั่วมากนี่
โอ้ย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อไปตักข้าวกันเด้อ เอามา สมุนไพร
อ่ะ
กากหมู สมุนไพร สินค้าใหม่ของแม่ทองนาค
เวลา อากาศแบบนี้กินอะไรจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดเผ็ดๆมันก็เข้าท่านะ มันต้องเผ็ดๆจี๊ดจี๊ดจ๊าดจ๊าดนะฮะ ส้มตำแล้วหรอเปล่า แม่ครัวส้มตำแล้วหรอเปล่า
เนี่ย
ถ้าแล้วเราก็มาเลยเด้อส้มตำ
แค่นี้ค่ะก็ฟินแล้วค่ะ นี่เหลือจากคุณกำภูนะเนี่ย
เวลาผมกินข้าวก็ส่วนใหญ่จะ
ส้มตำขอบคุณค่ะ
สั่งเมนูเผ็ด
ส้มตำส้มตำ
เผ็ดตายไม่จ้างทนายฟ้องอะนะ
โอ้ย มันต้องกินกับผักค่ะกระถินนะ อยู่หน้าบ้านนู่นน่ะ
โอ้ยกำลังงามด้วย
ตอนนี้จะมาให้ไปเก็บไม่ไปเด้อ
ยอดกระถิน ทำไมอ่ะ
ฮ้อน
เอาบ้ามาละ
เอาอันนี้มรณะดิ
มาละ ต้นบ้านเขา ได้กิน
นี่แหละครับ สดๆจังสีรส
บ้านคุณกำภู
ลูกงามบ่ครับ
สวย และกรอบ
บางลูกก็ใหญ่มากนะเนี่ย
มันกรอบมากเลย แต่อันนี้ขืน
นะ
ชอบไหมขืนมาก
โอ้ชอบตัว
มะเขือคืน
บักเขือคืนเนี่ยมากๆขอกินก่อน คืนอย่างนี้มันต้องจิ้มกับแจ่วบองแม่ทองนาคเนี่ย
เอาไหม
มันยังสีเขามีบ่
ไม่
เอามาแน่เอามาแน่ พวกมะเขือผักสดนี่มันต้องนี่เลย สายตรงเขาเรียกว่าสายตรง นี่ มันต้องใช่เลยแจ่วบองนี่ แนวมันแมน
คืนบ่
คืนหน่อย
มันซาปากแล้วเวลาคืนเนาะ
ป้าคืนครับก่อนเนี่ย ขอบคุณ FC เด้อครับที่อุดหนุน ผลิตภัณฑ์น้ำพริกแจ่วบองแม่ทองนาคแล้วก็ น้ำพริกกากหมูสมุนไพร
เอาไหมพี่รัก
นะครับ
อุ้ย ไปเก็บใส่ละ
เก็บปาก
ขอบคุณค่ะ กระถินบ้านคุณกำภูได้กินแล้วนะคะ
ก็ถึงริมรั้ว
ไม่บอกก็ไผ่เด้อ
ดีปัญญัง กระถินที่นี่ไม่เหม็นครับ
กินหรือเปล่า
หอมหอม
บ้านเจ้าหอม บ่เสือดอกลองกินมันกันนะ จังซีจังซี คนอีสานนี่กินกระถินแบบครบหมดนะ ทั้งใบทั้งดอกทั้งเม็ด
แปลกนะ กระถินมันเข้ากันกับพวกแจ่วพวกน้ำพริกเนาะแม้แต่ส้มตำ จังสี่เด้อ
เดี๋ยวอิ่มแล้วจะไปเก็บมาแทนให้ เป็นมือเก็บกระถิน โอเคค่ะวันนี้อิ่มแล้วละเรียบร้อย
ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับขอให้เจริญอาหารทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอบคุณที่อุดหนุน น้ำพริกนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกกากหมูสมุนไพร น้ำพริก น้ำพริกหนังไก่ นะครับสมุนไพรแล้วก็แจ่วบองแม่ทองนาคนะครับแบบดิบแบบสุกมีหมดนะฮะ
มะม่วงก่อนจ้ำจก
ม่วงกวนส้มจุกด้วยครับขอบคุณมากๆเลยครับ เจริญอาหารแน่นอนครับ ขอบคุณครับ